นายปรับให้มันวิ่งเร็วงั้น โคตรเร็วเลย อยากเป็นฆาตกรแล้วนะ เอ้ยชาวร็อกเหรอโอเค อ๋อวิ่งอย่างเร็ว ใช่ ต้อง รัก
จริง
โอ้
แล้วมึงก็วาดหน้ากูแล้วก็ไป stream นะ
ใช่แล้ว
สิ กวนตีนขนาดนั้นจิวเลย
ไม่มีอะไรทำแล้ว
โอ้ยโคตรเร็ววิ่งโคตรเร็วโอ้ยโคตรเร็ว อ๋อเอามองวิ่งโคตรเร็ว
ที่กวนตีนแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ย ตีมแหลกเหรอ
แล้ว
โคตรเร็วเลยพี่โอบอกโคตรเร็ว
อะ
โคตรเร็วเลย
อะไรเร็ววะ
เนี่ยเอามองวิ่งเร็ว เขาปรับให้วิ่งเร็วจัด
อะไรเร็ววะพี่ ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะ
นะ เอามองไงเอามอง
stream ทำไมอะ
เอามองไง
ฮะ
ว่างไม่มีอะไรทำขนาดเลยอะไม่มีเกมเล่นกับพวกกูแล้วว่างไป
ไม่มี
stream ขนาดนั้นเลยอะ
ใช่ไม่มีอะไรทำแล้ว เฮ้ยนายนุ่นนี่น่าขำจริงๆเลยนะแล้วใครดูทั้งสองคนเนี่ย
Minecraft ล่ะ
เบื่อแล้ว
มีคนดูสองคนเลย
ยังมีคนดูอีกเหรอ
เขาว่างขนาดนั้นเลย นี่แบ็ค
แล้วว่างขนาดนั้นเลยสิ
แบ็คซีกี้นะ
มึงอะว่างขนาดนั้นเลยอะ
อ๋อ
เอามา
ว่างเอาว่างอ๋อ
นี่แบ็คซีกี้นะ
เบคซี่กี้แม่ง
ว่างอ๋อ
กูต้องเป็นแบ็ค แบ็คนนท์นะ
แบ็คเอซินนเลย
ใครเข้ามาดูวะ
ที่ผมว่าไอซีมันลงว่างมันแน่เลยถ้าเกิดมันไม่ว่างจริงมันไม่เปิด stream นี้หรอก เชื่ออย่างนั้นนะ
เออ
แสดงว่ามึงว่างมากๆเลยดิ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
กูก็รู้เลย เพราะปกติถ้าเกิดมึง ถ้าเกิดไม่ว่างจริงๆอ่ะ มึงไม่เปิด stream นี้หรอกเว้ยกูรู้ดีเลยเว้ย
เอ้ย
เหมือนแบบมึงต้องทำอะไรสักอย่างใช่ไหมความรู้สึกนั้นอะ
เย่ <laughs> stream เย่
ว่างจัดจัด
ไม่ไหวแล้วเออ
มันไม่ว่างจริงมันไม่เปิด
ว่างจัดจัด
อะไรอะปก stream ฟิกโตหมายความว่าไงวะสิ
ฮะ
Let's play Among Us
อะไรวะ ฮะ อะไรวะ แวบสวัสดีครับพี่น้อง
ว่างจัดจัด เอาไว้ซะ เออ
เฮ้ย
โคตรว่าง อ้อปวดขี้ ว่างเกิน
ว่างเกินพี่ พี่ดูผมอยู่เหรอ
มา live stream ตอนขี้ขี้เนี่ยนะ
ฮะ เจ๋งดีพี่ เป็นไงได้ยินเสียงตัวเองด้วยเหรอพี่ ฮะ
ต้อง
มีคนดูด้วยเหรอ ที่บิวอะกับกู
ใช่ ว่างเหรอ
What? Yeah.
เออไม่มีอารมณ์ <laughs> ไม่มีอารมณ์ทำอะไรเลย
แสดงว่ามึงเริ่มเข้าโหมดแบบกูเลยนะเบื่อไม่อยากทำเหี้ยอะไร เมื่อไหร่มึงจะขึ้นไป <laughs> ฮัลโหลทีม ออเรนคินดา
เออ
เออ ว่างโคตร
Beast I saw you come out of the wind. <laughs> ว้า
เอาปากกา
โคตรว่าง ใช่โคตรว่าง
จะพูดอย่างกันซ้ำๆดิพี่ผมแล้วมึงวาดรูปเล่นหนังแม่มึงเหรอ
เอาไว้วะ
ไลฟ์ไงเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ว่างเลยอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่เหรอนะจะมาดูเหรอ
เข้ามาดูทำไม
มาดูทำไม
ใช่เหรอ ใช่เล่นเล่นอมองอัสเปล่าเดี๋ยวจะเล่นเดี๋ยวจะเล่นกันอยู่
ถูกต้องขำมาเล่นกับ
เห็นป่ะ โอกาสกูจะเยอะพอดีเลย
เออมาเล่นกับเพื่อน
จะได้ยินมันจะได้ยินกูป่ะมันปิดอาจจะปิด stream มือแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะ ใครเขาอยากจะดู stream แบบนี้วะฮะ ถามหน่อยดิ
เออเออเออ โคตรว่าง
อืม พี่ว่างเหรอพี่
ว่าง
คนที่ว่างยิ่งกว่าผม
โคตรว่างเลย
คนที่ว่างยิ่งกว่าผมก็คือคนที่มานั่งดู stream ผมไง
ถูกต้อง ว่างมาก
ว่าแต่ทำไมมันลงสีไม่ได้เนี่ย
ๆเขา
เป็นอะไรอ่ะ
เขามาดูอะไรกัน ก็ ว่างสุดๆโอ้โห โอ้ ง่วง รู้สึกง่วง
ง่วงเหรอพี่
ใช่
ดีดม้าเลยสัส
ฮ่าเสร็จแล้ว สวยไหมพี่
พี่ง่วงมาก พี่ง่วงสุด
มีใครเข้ามามั่ง TF คืออะไรว่าทเวลตี้ใช่
พี่ กูว่ากูจะขาย
ๆ
skin ปืนใน CSGO แล้วมาซื้อคลิปสตูดิโอ
ไหนนะ จะได้สักกี่บาทเชียว
ได้600
600คลิปสตูดิโอพันกว่า
70เว้ยเอ้ย700 70แบตโปรอ่ะ
ก็เก็บอีกนิดหนึ่งไงก็พันกว่าบาทแบบโปรก็พันกว่าบาทเยอะๆเว้ย การเชื่อมต่อยอดเยี่ยมเลยเออ
<laughs>
ใครมันมานั่งดูหนึ่งคน <laughs> เอาศูนย์คนเลย
ไม่รู้ ไม่รู้ใครดู
เออ มีคนกดเข้ามาดูอีกแล้ว มีคนหลงเข้ามาดู มีคนกดเข้ามาดูอีกแล้ว มีคนหลง stream แทบไม่ delay เลยนี่มันเจ๋งจริงๆเลยนะ
1 SP ไม่มีสมาธิเลยวะถ้าใครดู stream มึงต้องหนึ่งคนอะ
ไม่รู้
ได้ใช่มันไม่ตอบกูอะมันจะเล่นไม่เล่นเนี่ย
มันหนีออกไปแล้ว
ไปแล้ว แน่ๆ เชื่อพี่
ใครมาดูว่า
สวัสดีคนดูทุกคน
200กว่าคนหายไปไหนหมดวะ
สวัสดี สวัสดี ชาวโลก
พี่ ใจเย็น
วันนี้พี่จะมาร้องเพลงให้ฟัง
มาดูกันว่าใครติดตามผมบ้างนิกเกมนี่มันคนดัง200,000ชาวต่างประเทศนี่วะ
ชาวโลกทุกท่าน
ว้าวมีคนต่างประเทศมากดติดตามด้วยว้าว ไม่ครับเบอร์ แม่เพชรเขาใคร มาจากไหนอ่ะเขาดูไมครับด้วยโอ้ยปวดหัวว้าวแม่เพชร
ชาว
นี่มัน PGZ บาคาร่า <laughs> มีแฟนเป็นแชมป์เกิร์ฟ มีแฟนเป็นแชมป์เกิร์ฟไอแชมป์เป็นเพื่อนกับบาคาร่า
ตาล่า
เจ๋งดีนี่ว่ะ
ครับ
ไซมอน ชื่อเท่ดีนี่ว่ะ
ไอ้ฉันเป็นแฟนของบาคาร่า
เป็นเฟนเป็นเพื่อนเนี่ยมาดูใน
บาคาร่า
stream เลย
เพื่อนกับบาคาร่าเนี่ย
เนี่ย อยู่กับเขาไพ่สอนเทคนิคบาคาร่าเฟนแชมป์ครับ G999 BNT พุทธ สัง
ตัว
พุทธแซงพุทธแซงชง อะไรวะเนี่ย เขาคือใคร
แฟชั่น
ไม่มีอะไรน่าดูเลย BNT คือใครวะBNT ก็ไม่มีอะไรเลย G999
หกเก้า
แม้ว่าจะเป็นนักร้องแต่ไม่มีเพลงว้า หายสับสูญ น่าเบื่อดีนะพี่ ตายหล่อเท่
อย่าพูดอย่างนั้น อย่าพูดอย่างนั้น
200 ซับนี่ขายได้กี่บาท
พี่รู้สึกเบื่อ
เออ
สัก5 บาทพอ
ใช
5 บาทพอ
่ 5 บาทไม่พอหรอกนะ
5 บาท
แบ็กซีกี้นะ5
ช่องนะ
บาทเองเหรอ
ถูกต้องคำนวณไปแล้วพี่คำนวณมาแล้ว5 บาท
สมาร์ท FF
โลโลโลโซโซ
ฟรีไฟใช่ไหมอ่ะ เอ็นช็อตเอ้ยมันรูปวาดที่ผมวาดนี่นะไอ้
โอ้ nice
มันไอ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 พัด ซีโร่
พัดซีโร่
จะว่าไปเอ้ยมันไอ้นนนี่นะ ติดตามปังเด้อแพงเด้อ
แล้วมาสองคนติดตามคนอื่นทำไมวะ
เฮ้ยนี่มันไอ้นนนี่นะ
ว่ากันเชียวอะ
ไอ้นนท์เนี่ยนะ report อยู่ตรงไหนนะนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยว report ปักเหรอ
<laughs> บายบายปักลาก่อน
ใส่ร้าย
เฮ้ยโอ้ยติดตาม OPZ ด้วยเด็กเลี้ยงควายเออเลี้ยงควายจริงหรือเปล่าไหนเข้าไปดูดิ ไหนเลี้ยงควายจริงก็บอกไหนมีแต่เพลงอะไรเนี่ยไหนไม่เห็นเลี้ยงควายเลยขี่โม้ FC เหรอเล่นไมน์คราฟไง FC Channel แล้วมีแต่อนิเมะอะไรเนี่ยฮะไม่ใช่ FC แล้วตัวปลอม
มาติดตั้ง
ใช่ครับพี่ FC หายไปแล้ว
ถูกต้อง
ยาตาลิบัน เอ๊หาเกต
What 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 happened?
อะไรวะ เที่ยวกินเที่ยวง่ายๆสไตล์คนอีสาน
อืม
เขาคือใครอ่ะ <laughs> นุนนุน KRK KRK Channel ไม่ใช่เหรอนักเล่น Minecraft อันดับหนึ่งของโลกอะ
ป่าไปแล้ว
ไม่มีคลิปแต่กลับมีตั้ง <laughs> 80,000 sub เออ ทำได้ยังไง สักพักช่องนี้อาจจะกลายเป็นบาคาร่าก็ได้นะ80,000 sub เนี่ย KRK ล้อเนี่ย คิวด็อกเออนี่มัน ไอ เลิฟลี่เพนไม่ใช่เหรอ อะตอมปกรณ์ น่าเบื่อนะพี่
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
One more, one more.
เออ
Let's go, let's go.
โมโตพาซ่านินจาชาแนลติ๊กต็อกติ๊กต็อก <laughs> what the fuck RBM Gamer ไม่ใช่ MBM แต่เป็น RBM ยังไงล่ะ
What the fuck?
เกมเมอร์ล็อกเฮ้ยเขาเลยไม่ครับกับ ROV เออเขาไม่ลงคลิปมา 2 ปี
ใช้อะ ใช้อะไรอะไม่ได้ใช้ Google เหรอ ทำไม Google Chrome มึงเป็นอย่างนั้นอ่ะอ๋อมึงใช้ Google Edge
ใช่ไงทำไมวะ มึงมาส่อง stream กูเหรอ เออว่างเหรอฮะว่างมากเหรอ
ว่างมึงก็ว่างพอๆกูไอ้สัส
เออ
สลิปเปอร์เฮ้ยทำไมวาดรูปสวยอย่างเลย ล้าน sub ด้วยเฮ้ยวาดรูปสวยจังเลย แล้วลงเกมอะไรเนี่ยโอ้จบละ เอ้ยคนนี้มันตำนานเลยนี่หว่ามาร์คเกอร์
ก็มา
เอา
เบื่อไหมพี่เบื่อไหมพี่
จะพูดคำว่าเบื่อสิ
เออซีมันลอกเหรอไอ้สัตว์ อยากมาอะไร
โรคไบโพล่า ไบโพล่า
เฮ้ยมันเกมเมอร์ซีโร่พัทนี่หว่า ลงแต่ฟรีไฟ
ว่า
โอ้ยชิต
เฮ้ยมัน intro ที่พี่ทำให้นะ
ต้อง
พี่ดู intro ที่พี่ทำให้มันดิ
ฮะ Error field this by
เนี่ย
error มันเล่นไม่ได้มั้ง
พี่มันแฮชแท็ก MBM คุง
อันไหน
Channel ด้วยเนี่ย ทำไมมัน
ใช่มันแทบ
ไม่เล่นวิดีโอให้วะ
เออ
ต้องเป็นแต่งแน่
เล่นเล่นCSGO แบบพวกลบโหลดใหม่อ่ะน่าจะได้
นะกดไปที่แฮชแท็ก MBM คุงสิ
ไอ้สัส
นี่อะไร <laughs> พี่เคยไป FT ฟีดกับช่องอื่นด้วยเออ นี่อะไรอะ เพลงอะไรอะ นี่อะไรอะดาวกระจายเออ
แล้วก็ใจ
โลโก้ดาวกระจายเออ คุณต้าสล็อต ตุส
โอ้ shit sorry guys
คุณต้าสล็อตตุส CH นี่มัน G2P ครับนี่หว่า
เอออย่าไปพูดมัน
ไหน
ดูคลิปไข่ไว้สัส
MBM อะเขา FT MBM แล้วไหน MB แล้วเขาตัดฉากตรงนี้มาทำไมอะ เอานี่นี่ไง นี่ไง นี่ไง
FTMBM คุงเออ
เออนี่ไง MBM ต่อบล็อกอยู่นี่ไง เขาใช้ YT Gaming อัดคลิปเจ๋งดีเนี่ย
โอ้ยเจ๋งดีเนี่ย พวกเราใช้ไม่ได้แต่ก่อน
ทำไมใช้เพลงแดนประกอบคลิปไมค์ครับมันขนาดนั้นเลย มันขนาดนั้นเชียว
ได้กูว่ามันก็มีเสน่ห์ดีนะ มีเสน่ห์ดีนะกูว่า
เอาเพลงสากลไปทำเป็นแดนนี่นะ
ขนาดกูเล่น CSGO ยังเปิดเพลง Minecraft เลยแม่งชิล
อ๋อ
อะไรนะ
เอาเพลงสากลไปทำเป็นแดนเนี่ย
ไม่อยากดูตัวเองเลย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
มันไม่เต็มนะ
ไม่อยากดูตัวเองเลย
เอาพี่ตกตายไปเอาไม่ตกเออบอกคาเชทานเออ
ที่เขินว่ะ
พี่ทำอะไร
เนี่ย มันเป็นสมัยก่อน
ไปส่องช่องเขาหน่อยดีกว่าไปส่องช่องเขาหน่อยกันดีกว่า
โคตรเก่า
มิสเตอร์ตาต้า คุง คองเว้ยคุงมัน KUN
อยู่ชอบแคนเซิลแบบ
คุณ ครุ่งคงข้างคุง ไม่ครับ B
โคตรว่าง
H U C เฮ้ย U H C
<laughs>
P E S S 13ซีซั่น13เลยเหรอ เล่นอะไรกันนักหนาวะ
มึงป่าไฟเหี้ยขนาดเนี่ย
เขาไม่คิดจะพูดเลยสักคลิปเหรอ คนที่มาเฟซกับพี่เนี่ย
โอ้
ว่าเขาจะเล่น PUBG ด้วยนะ นายเราไปส่องคนติดตามเขาต่อด้วย เออคนนี้ใครอ่ะใช้โปรไฟล์เป็นสลามเหรอ โฟกเกมเมอร์ เกมเมอร์ส เกมเมอร์เอส เอ็กซ์ทีวี ชื่อยาวเป็นบ้าเลย อะไรเนี่ยอะอะไรสุขสันต์วันเกิดโฟกแฮมเกมเมอร์เอ็กซ์
โคตรว่างเลย
แฮมเกมเมอร์เอ็กซ์ไหนวะ ไม่รู้จักเลย นี่มันนักทำ intro สินะ และนี่อะไร intro ง่ำง่ำของใครสวย smooth นิดหนึ่ง love love นะ What the fuck ชื่อคลิปอะไร ชื่อคลิปอะไร
ไอ้ติงบิด
โอ้
น่าเบื่อเนี่ยพี่บิว พี่ทำ intro ให้มันสองอันเลยเนี่ย
อะไรนะ
sometime ดิ แฮชแท็ก sometime ดิ แฮชแท็ก sometime แฮชแท็ก sometime 18ไหนมีเฮ้ยต้องเขียนว่าฟีด sometime 18ฟีด sometime 18นี่มาสคอต sometime 18ส้มตำ
โคตรเบลอเลยกูอ่ะไอ้สัสเล่นอย่างเบลออะ
อะไรวะ
วันนี้กูเล่นกากมากเลยเว้ย
แล้วเขียน sometime 18 God of SYNC It Max ขึ้นมาทำไมเนี่ย
ทำไปก็กากไปหมดเลย ยกเว้นทำคณิตอ่ะ คณิตกูทำวันนี้คณิตกูเรียนรู้เรื่อง แล้วกูก็ ทำเสร็จเร็วมากเลยแล้วทุกอย่างก็ดูแย่หมดเลย
ทำไมว่าทำไมเรียนสิ่งที่ไม่ควรเรียนรู้เรื่องวะ
สิ
ฮะ
สิ
อะไร อะไรฮะ
รันรันรัน
แอมฟิกแซดแซด
โอ้
นี่เขาทำอะไรเออเขาได้600วิวเลยเหรอ
บูม
แอนิเมชันเหรอ
อะไรกันเนี่ย
เปลี่ยน skin ชาวบ้าน 69,000อ๋อนัก cast เกมเนี่ย แล้วมันขึ้นช่องพี่โค้ดทำไมนะฮะพี่มาสำราน18เนี่ย
พี่ซี
อะไร
ที่สมาธิ
โคตรว่าง
พี่ดู stream ผมอยู่เหรอ ดีใจจังเลย
โคตรว่างเออไม่ใช่
ใช่ครับพี่ฝังซีดมันสันซีด9 ชั่วโมงไหมล่ะ ว่าแต่มันขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย
ฟังเขาด้วย
วันเสาร์ชวนพี่โค้ดเล่นนามองกันดีกว่าเว้ย ใช่ไหม
ถูกต้อง
พี่แกหายไปยอดวิวพี่แกก็ยังไม่ตกเหมือนเดิมนะพี่โค้ดเนี่ยทำได้ยังไง
What the fuck are you doing, man?
กาเซอร์ซิก2003เออติดต่อไปเลยแม่กาเซอร์ซิกเนี่ย
Okay, come in.
สวัสดีครับขอติดต่องานโปรโมทเซิร์ฟไมค์ครับหน่อยตั้งแต่เล่นไมค์ครับมาไม่ค่อยมีคนเล่นส้มตำ18ยอดวิวเลยปิวเลย200นี่ไม่ปิวนะ เลิกทำคลิปแล้วเหรอฮะ คิดถึงแทบใจจะขาด
แทบใจขาด
เออพี่โค้ดไม่คิดจะกลับมาดูคอมเมนต์เลย <laughs> สักพักสำทอง18กลายเป็นบาคาร่า
โอ้
ใช่ไหมสักพักสำทอง18กลายเป็นบาคาร่าไงพี่ น่าจริงน่าดูเลย
ไม่อยากนึกภาพนะ ไม่อยากนึกภาพงั้น
นี่อะไรไอ้นนท์ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อก่อนตั้งแต่ยังใช้ลายเซนฟิตเลยนะ นี่อะไรเนี่ย ก้าวเจ้าสำนักอะไรอ่ะ
อ่า
วิชานอนเออวิชานอนเออขึ้นมาได้ยังไงสคอต
คุณนะ
ไปส่องผู้ติดตามสคอตหน่อยไม่มีเลยเออ
เบลอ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 
ไปอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า
No time.
อ่านคอมเมนต์กันดีกว่า
Yeah. You get it.
ครับ ไอ้นนท์
What?
ทำไมไม่ไปโรงเรียนทำไมมีคนมาคอมเมนต์ในช่องแบบนี้วะ
ว่า What the fuck
แทนที่จะคอมเมนต์อย่างอื่นแต่คอมเมนต์มาถามอย่างกับ Messenger เนี่ยทำไมไม่ไปโรงเรียน What the fuck
ว่า
อะไร อะไรกันเนี่ย
อะไรวะ
ทำไมไม่ไปโรงเรียนนี่
คุยกับใครเนี่ย
เออสินะพี่
ทำไมไม่ไปโรงเรียนอะไรวะคุยกับใครอะ
ไม่รู้เหมือนกัน อืม
โอ้ shit
เออ คอมเมนต์ที่ดีนี่
ออฟออฟเซ็ต
<laughs>
ไม่มีคอมเมนต์เลย
ทราบ
คนคอมเมนต์หายไปไหนหมดมีแต่เพื่อนลงมาคอมเมนต์นี่นะทำไมไม่ไปโรงเรียน
That's sad that's sad.
ไม่พูดคุยกันได้ด้วยเหรอ
อ่า
ไปดีกว่า